สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพบกับจ่าสรรค์อีกเด้อครับพี่น้อง มาพี่น้องมา นี่ มื้อนี้ได้เมนู บักส้มครับ ของส้มครับพี่น้อง มา พี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ นี่ถ้วยแจ่วมาพี่น้องมา คนกันสดๆเลยครับ มื้อนี้ มาใส่กัน แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องนะ นี่คนแจ่วครับ แจ่วลงไป น้ำปลาครับพี่น้อง ใส่ลงไป มาเด้อพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเด้อ อูมามิพี่น้องอูมามิ ใส่ลงไป เออครับ ใส่ลงไปคน พี่น้องมาแซ่บนำกันนะครับ พี่น้องทางไกลทางไกลก็ได้มามามา นี่ขาดบ่ได้พี่น้องปลาแดกปลาแดก ปลาแดกลงพี่น้องปลาแดกลง นี่ คน ก็คนได้พี่น้อง คนจะคนมันก็กันมันขึ้นมากัน คนลงไปเฮ้ย ของแซ่บ นี่ อืม คักเลยพี่น้อง โอ้ย กินปลาแดกไหมครับพี่น้องคือโพดคือโพด <laughs> มันซ่อนได้กินปลาแดก มาได้มาพี่น้องทางไกลทางไกลก็ได้เอาซีมอีกไหม อืม ครับพี่น้อง เด้อพี่น้องมาแซ่บๆกันมาเลยแกะใส่ก่อนนะ บักขอพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลก็ได้ ฝาก ช่องจ่าสรรค์เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ <laughs> อืมมาน้อง เออใส่จะคำมันใหญ่กัน อืม มาเด้อมาเด้อ นี่ มึงเด้อพี่น้อง ห้าหน่วยหกหน่วย อืม